พุทธเนี่ยนะครับ เราก็จะมาทำพิธีณสถานที่แห่งนี้เนี่ยเป็นเวลาต่อเนื่องสิบกว่าปีมาบ้าง พุทธศาสนาบ้าง และเหนืออื่นใดนะครับ เป็นความมุ่งหวังเป็นการสร้างศรัทธาให้กับ พวกเราพี่น้องชาวเชียงรายเนี่ยนะครับในการเองเนี่ยนะครับก็จะไป ร่วมใส่บาตรด้วยนะครับ ก็มีท่านคณบดีจากทาง นอกจากจะมีดอกไม้สวยๆมีงานวัฒนธรรม มีเรื่องศิลปะ แล้วก็ของดีต่างๆ อย่างที่พร้อมนะครับถือว่าพร้อมมากๆอนาคตที่ดีของพวกเราชาวเชียงรายต่อไป ในนามของเทศบาลนครเชียงรายเนี่ยนะครับได้กลับถึงเชียงรายทุกๆหมู่ทุกๆเหล่าทุกช่วงเวลานะครับ ที่เราได้หล่อหลอมทำงานภารกิจต่างๆ ตามยุทธศาสตร์ตามวิธีคิดของทางจังหวัด
นะโม โตสัมมาสัมพุทธัสสะ ทิมุเลมาลังสเสนังมหันติวิจโยสัมโพธิมากันจิงโตสัมมาสัมพุทธัสสะมเหสิโนนะโมอุตตมะธัมมัสสะสวะลิเควิมาเน ทีเปละเทจักขาม ยมราชาอินโทเวสุวรรณราชาอริยเมตนา พุทเทสกราวตาธเมสกราวตาคุณธรรมปรมัยไอสวน โตลายมหาลาพระแม่ธรณีเจ้าและพระแม่คงคา โตสังฆมันตุโน สาธุสาธุพันเตมหาอุปคุตโตมหาเทโลเลิศโกโลกโลกา ตนผาแป้มุมานอติเตกาเลนะผาแป้แก่มหาบาพญามารตนเครื่องขาบตนจะสืบต่อกันมาเทงกาละบัดนี้ใส่มนุษย์โลกนบน้อมไว้และสักการะหวานไว้ขอเปิ้งสมปานผู้ข้าทั้งหลายต่างมีใจบ้านจุ่มจืนโสมนัสต้องตื่นโดยศรัทธา จึงได้พากันปาผมดาววาดวัสลีเมืองเมือง ตั้งไปนอกหมายมีจักใดอันเจิญพระมหาอุปคุตเถระเจ้า ขึ้นไปได้ตักบาตรวันมาฆบูชาเป็นพุทธนี้ก็ว่า
โปรนักเลยลูกโปรนักเลยโปรนักเลยโปรเยอะเลยโปรเยอะเลยโปรเยอะโปรเยอะโปรเยอะ
นะครับระวังระวังลื่นนะครับ นะครับซึ่งใน โอกาสนี้นะครับประธานสงฆ์ พระครูโสภณ ประธานในพิธีพระครูประเสริฐจิตพลีชีพรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายและท่านนายกเทศมนตรีนครเชียงรายท่านวันชัยจงสุทธานามณีนะครับจากนั้นนะครับจะได้เชิญทุกคนเข้าส่วนราชการกีฬาและเด็กในวันนี้ และคณะผู้บริหารเทศบาลนครเชียงรายท่านผู้บริหารนะครับ ส่วนนะครับเข้าสู่นะครับในส่วนของคณะผู้บริหารฝ่ายข้าราชการประจำและคณะผู้บริหารสถานศึกษาในสังกัดเทศบาล ฟ้อนขันดอกครับโรงเรียนเทศบาลห้าหนึ่งห้าครับ ซึ่ง
ขอผู้เข้าร่วมพิธีทุกท่านนะครับได้โปรดพนมมือขึ้นครับ กระผมขอเรียนเชิญพันเอกชยุทธจันทวงศ์บัญชาเพชรปรางอัยการผู้เชี่ยวชาญสำนักงานอัยการภาคห้าพันพิธีในการประเคนเครื่องอัฐบริขาร
ของมงคลเนอเปาเนอเป็นวันวิสาขะตัวเอง วันศีลใหญ่ศีลหลวง วันเพ็งปุดตัวเอง นะคนได้กินแล้วก็ขอให้มีกำลังกายกำลังใจมีโจกมีใจคิดอันใดให้สมมาตรปรารถนามีเงินมีทองให้
พี่ครับออกกลาง ถอยนะถอยนะเจอถอยนะเจอ